ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องขับถ่าย เป็นคนที่ถ่ายไม่ไม่ไม่ออก เป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าปวดท้องปวดมวลมวลค่ะ แต่มันไม่ถ่าย
คนที่ขับถ่ายผิดเวลาไม่ได้เลย มันจะทำให้เราท้องผูกข้ามวัน
ท้องผูกค่ะ เป็นมาอย่างสัปดาห์หนึ่งจะถ่ายแค่ครั้งหรือสองครั้งนะคะ
ปกติเป็นคนไม่ไม่ได้แบบมีปัญหามาก ปกติถ่ายถ่ายปกติอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากเป็นแบบดีท็อกลำไส้ให้ลำไส้เราสะอาดนะคะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำอะค่ะ ก็จะทำให้ไม่ค่อยถ่ายอะค่ะ แบบสองวันสามวันถ่ายทีอะค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ท้องอะค่ะ ก็คือจะอืดเป็นประจำเลยนะคะ
มีปัญหาเรื่องขับถ่ายค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ท้องผูก
ท้องผูกเกิดจาก
เอ่อเป็นเป็นมานานแล้วค่ะ เรื่องขับถ่ายยาก เพราะว่าเราเรากินเยอะมันก็เลยเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหตุผลทำให้ท้องผูก
ก็ปกติเป็นคนถ่ายยากค่ะ ชอบกินชาบูหมูกระทะแล้วมันจะย่อยยากทำให้เรารู้สึกอึดอัดค่ะ ประมาณ 3-4 วันถึงถ่ายครั้งหนึ่งค่ะทำให้เราค่ะลงพุงนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็นคนไม่ชอบทานผักนะครับ มันก็เลยไม่ได้ขับถ่ายทุกวันพอไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ยก็มีอาการท้องผูก แล้วมันก็อึดอัดเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อเมื่อคืนกินไปตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งประมาณสักตีสี่ครึ่งอะค่ะ ออกเกือบหมดไส้เลยค่ะ
กินไปเมื่อคืนตอนห้าทุ่มค่ะ มันเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอตื่นมา มันมันเจ็บท้องมันมันปวดท้องเลย ก็ถ่ายออกทีเดียวก็คือโล่งเลยค่ะ ใช่ เพราะปกติเราอ่ะจะเป็นคนที่สองสามวันทีอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็คือกินไปแค่ซองเดียวก็คือเห็นผลเลย
รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ เช้ามานะคะก็คือเข้าห้องน้ำแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็แบบไม่ปวดบิดแล้วก็ถ่ายสบายโล่งโล่งมากๆค่ะ
ถ่ายง่ายมากค่ะ คือไม่ไม่ปวดบิดเลย แล้วก็กินปุ๊บตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำทันทีเลยค่ะ
หลังจากกินสบายดีไปนะคะ 8 ชั่วโมงค่ะ ขับถ่ายออกมาสบายมากเลย ไม่ต้องเหม่งไม่ปวดบิดนะคะ
ก็ทานไปอีกวันหนึ่งก็ขับถ่ายง่ายเลยนะครับ เหมือนมันออกสุดหมดเลย มันแบบโล่งมันสบายมันรู้สึกดีไปทั้งวันเลย
หลังจากทานนะคะ8ชั่วโมงนะคะ จริงๆแล้วก็คือนับไปค่ะจากเราจากที่เราทานนะคะ ก็จะทำให้ถ่ายท้องได้สะดวกแล้วก็คือไม่ปวดบิดเลยค่ะ
พอได้ทานตัวนี้ไปอะค่ะ ก็คือพุ่งเลย แล้วก็ออกง่ายด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมยอดมาก เพราะว่าเข้าเข้าห้องน้ำเนี่ยสี่รอบแล้วค่ะ
ปกติอ่ะก้อนมันจะไม่ มัน มันไม่ได้ต่อยาว แต่เมื่อเช้านี้ออกมาแบบสวยค่ะ
รสชาติอร่อย
อร่อย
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 อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยทานง่ายแล้วก็หอม
หอมอร่อยเหมือนเราทานน้ำผลไม้อะค่ะ
แล้วก็เข้มข้นมาก
เป็นแบบเบอร์รี่ผสมกันไม่มั่นใจว่ามีผลไม้อะไรบ้าง แต่ว่าอร่อยทานง่าย
ทานง่าย
ไม่เคยเจอไฟเบอร์ยี่ห้อไหนนะคะ ทานแล้วรู้สึกอร่อยแล้วอยากทานอีกเหมือนยี่ห้อนี้เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่คาวด้วยใช่ค่ะ เพราะว่าเคยกินไฟเบอร์ตัวอื่นแล้วมันมีมีกลิ่นคาวค่ะ
ดีมากๆค่ะ
สบายดีไฟเบอร์ตอบโจทย์ในเรื่องของรสชาติแล้วก็ผลลัพธ์ในการที่เราค่ะทานลงไปแล้วให้เราขับถ่ายสบายไม่ต้องเบ่งค่ะ
คือเขาตอบโจทย์ปัญหาที่เราอะถ่ายไม่ออกโดยปกติเราจะเป็นคนที่ถ่ายยากอะค่ะ
ก็พอพอมันถ่ายโล่งเนี่ยมันก็รู้สึกดีทำให้อารมณ์ดีไปด้วยทั้งวันมันก็รู้สึกดีไปตลอดทั้งวันเลย
ก็รู้สึกปลื้มมาก ๆ เลยค่ะ ทานแล้วนะคะอ่ารู้สึกว่าเราขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วพุงที่เรามีอะปกตินั่งเนี่ยมันจะกองมากๆเลยนะคะพุงก็จะยุบลงค่ะ
เป็นเป็นเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ที่ค่อนข้างประทับใจเลย เพราะว่าเอ่อสินค้าตัวเนี้ยทำคือด้วยปัญหาของเราอ่ะเราเราหาวิธีการแก้ค่ะมาเยอะแล้ว แล้วก็พอมาเจอตัวเนี้ยกินปุ๊บก็คือแค่ซองตั้งแต่ซองแรกอะค่ะ ก็คือเห็นผลลัพธ์เลย
มันมันดีจริงๆ แล้วเวลาไอเราตื่นเช้ามาค่ะ มันคือมันโล่งมาก พอพอเราแบบพอมันเหมือนมันล้างแล้วมันมันทำให้เราโล่งท้องโล่งสบายมากเลยค่ะ
ชอบมาก ๆ เลย หลังจากที่ได้ดื่มแล้วก็คืออยากจะดื่มทุกวันเลยค่ะ
คือมั่นใจว่าถ้าใครมีปัญหาเดียวกันเนี่ย สามารถที่จะใช้ตัวนี้ค่ะ ชงทานแล้วเกิดผลลัพธ์ภายในข้ามคืนเลยค่ะ